อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
คดีพลิก เกลเซอร์อาจระงับขายแมนยูหลังข้อเสนอไม่เข้าตา มหากาพย์เปลี่ยนถ่ายเจ้าของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีสิทธิ์จบลงอย่างช็อตฟิลแฟนบอล กับการที่ครอบครัวเกลเซอร์อาจยุติความพยายามขายสโมสรลงในเร็วๆนี้ หลังข้อเสนอที่เข้ามายังไม่เป็นที่น่าพอใจ แมนยูอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญ และเป็นที่ชัดเจนตลอดช่วงเดือนหลังๆว่าตระกูลเกลเซอร์คือผู้ที่ถือครองสโมสรมานานนับสิบปี และพร้อมที่จะขายหุ้นในมือออกไปเพื่อถ่ายโอนอำนาจให้กับกลุ่มทุนรายใหม่ ก่อนหน้านี้มีรายงานว่าตกลงพิจารณาข้อเสนอจากกลุ่มทุน สองสาม เจ้าอาทิเช่น ราชวงศ์กาตาร์ เอนิออสของเซอร์จิมแรดคลิฟและกลุ่มทุนอเมริกันที่ไม่เปิดเผยชื่อ จากนั้นครอบครัวเกลเซอร์ก็ยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนกับฝ่ายไหน ล่าสุดรายงานจากเดอะซันบอกว่าครอบครัวเกลเซอร์กำลังพิจารณาจะนำสโมสรออกจากตลาดซื้อขาย หรือยุติความพยายามขายหุ้นทั้งหมดทั้งมวลลง เหตุผลเพราะจนถึงตอนนี้ข้อเสนอที่มีเข้ามาถึงมือ ยังไม่ใกล้เคียงกับตัวเลขที่พวกเขาต้องการ ซึ่งอยู่ที่ประมาณ หกพัน ล้านปอนด์ หนึ่งในทางเลือกที่ครอบครัวเกลเซอร์ อาจใช้หลังระงับแผนขายสโมสร คือการจัดตั้งบริษัทใหม่ขึ้นมา เพื่อที่จะสามารถใช้กระแสเงินสดก้อนพิเศษจากกลุ่มทุนภายนอกได้ อันจะเป็นไปภายใต้เงื่อนไขการผลักดันการขายสินค้าของสโมสร และดำเนินการเชิงพาณิชย์ กรณีนี้จะช่วยให้สโมสรทำเงินเพิ่มจากฐานแฟนบอลทั่วโลกของแมนยูไนเต็ดได้ รวมไปถึงกระชับความสัมพันธ์ของพวกเขากับสโมสรมากขึ้น แต่จะทำให้การขายสโมสรในอนาคตอันใกล้มีโอกาสน้อยลงมาก มาร์คัส แรชฟอร์ด ศูนย์หน้าตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยัน ซีซั่นนี้ตื่นเต้นที่ได้ร่วมงานกับเอริกเทนฮาก และจะไม่ขอมองย้อนกลับไปในอดีต แรชฟอร์ดกำลังมีฤดูกาลที่ดีที่สุดในอาชีพค้าแข้งให้กับแมนยู หลังซัลโวไปแล้ว ยี่สิบห้า ประตูจาก สี่สิบ นัดรวมทุกรายการ แซงหน้าปีที่ดีที่สุดก่อนหน้านี้ คือ ยี่สิบสอง ประตูจาก สี่สิบสี่ เกมในฤดูกาล สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษยอมรับว่าเหตุผลสำคัญที่ส่งผลให้โชว์ฟอร์มดีในซีซั่นนี้ อาจเป็นเพราะตัวเองฟิตสมบูรณ์ และมีส่วนร่วมตั้งแต่วันแรกของปรีซีซั่นกับเจ้านายใหม่เอริกเทนฮาก ผมฟิตสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีช่วงเก็บตัวตอนซ้อมซัมเมอร์ที่ดีกับทีม เมื่อเข้าสู่ช่วงซีซั่นนี้ ผมเห็นการเปลี่ยนแปลงที่ชัดเจน เรามีผู้จัดการทีมใหม่ แนวทางการเล่นใหม่ มันน่าตื่นเต้นสำหรับผม ผมแค่ต้องการทุ่มเททุกอย่างที่ทำได้ และผมจะไม่มองย้อนกลับไป ผมรู้สึกว่าเราก้าวไปด้วยกันในฐานะทีม ชนะในเกมใหญ่ด้วยสไตล์การเล่นของเรา ฤดูกาลนี้เราพยายามอย่างเต็มที่เพื่อเล่นในแนวทางของเรา และพยายามเอาชนะให้ได้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีความคืบหน้าในการพูดคุยเรื่องสัญญาฉบับใหม่กับเดียโก ดาโล และตอนนี้ขยับเข้าใกล้บรรลุข้อตกลงเต็มทีแล้ว เดอะซันสื่ออังกฤษรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใกล้ประสบความสำเร็จในการต่อสัญญาฉบับใหม่กับดาโลมากขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่สัญญาปัจจุบันจะมีอายุจะหมดลงหลังจบฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ รายงานข่าวระบุว่าการเจรจาระหว่างตัวแทนของสโมสรแมนยูไนเต็ดกับเอเย่นต์ของดาโลมีความคืบหน้าในทิศทางที่ดี และไม่น่ามีปัญหาใดๆกับการต่อสัญญาฉบับใหม่ เพื่ออยู่ในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดจนข้ามผ่านปี สองพันยี่สิบสี่ ดาโลย้ายจากปอร์โตมาร่วมทัพแมนยูเมื่อปี สองพันสิบแปด ในช่วงเวลาของผู้จัดการทีมโชเซ่มูรินโญ่ โดยเซ็นสัญญาระยะยาว ห้า ปี สโมสรได้ใช้เงื่อนไขขยายอายุสัญญาเพิ่มอีก สิบสอง เดือนไปแล้ว ทำให้สัญญาฉบับนี้จะไปสิ้นสุดในเดือนมิถุนายน สองพันยี่สิบสี่ แบ็คขวาที่สามารถเล่นแบ็คซ้ายได้ด้วย ไม่ได้รับความสนใจจากกุนซือคนก่อนเลย จนทำให้โอเลกุน่าโซชา ปล่อยตัวให้กับเอซีมิลานยืมใช้งานในซีซั่น สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด อย่างไรก็ตามจุดเปลี่ยนเกิดขึ้น เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงผู้จัดการทีม และดาโลก็โชว์ฟอร์มได้ดีในช่วงที่ไมเคิลคาริกคุมทีมชั่วคราว ก่อนกลายเป็นตัวหลักในทีมของราฟ รังนิกเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน